ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ประเด็นวันนี้ก่อนที่จะอ่านหนังสือกันนี่พี่น้องมันมี เรื่องเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งที่เรา สมควรอย่างยิ่งจะต้อง เข้าใจและก็ อนุรักษ์ไว้ เหมือนดังเช่นบรรดาปราชญ์อุลามะในอดีตที่เขาเคยพามา เพราะถ้าเราไม่เข้าใจในหลักการตรงนี้พี่น้อง จากอิลมูฟามโรผลประโยชน์หลักการศาสนาก็สูญหายไปในยุคของเรา และอีกอย่างหนึ่งเป็น เรื่องที่เราสามารถจะมาวัดได้ว่าการกระทำของบรรดาตุครู อาเลมอุลามะในอดีตเนี่ย เป็นการกระทำที่ถูกต้อง เรื่องเรื่องนี้พี่น้องก็คือ เราเอาอายะอัลกุรอานมาอามาน อายะอัลกุรอานนั่นนะ ก็เรียกว่ามานาฟิอุลกุรอาน เมื่อดังเช่นโลกล้านของเราตัวเราเอง ความจำไม่ค่อยดีตองดูอาไม่ค่อยจำ จิตใจไม่ค่อยสว่าง ตัวครูว่าฮะเอาตัวมาเอาน้ำซ้ำๆมา ทำเรือละเขียนอัลัมนัชรอ ลงไปในภาชนะ อ่าหลบเสร็จแล้วเราก็ดื่มพร้อมกับโรเนียน อันนี้เขาเรียกมานาฟิอุลกุรอาน เนี่ย แล้วคำมีมากมายที่เป็นผลประโยชน์ของอัลกุรอานที่เรามาอามานเรามายึดถือใช้ซึ่งได้รับการกระทำเล่านี้จากบรรดาอุลามะในอดีต มีทุกระบุกล่าวในตำราเช่นเหมือนอัลัมนัชรอกหามีกล่าวในหนังสือวิชาอุนอัฟรอเป็นต้นปะเนี่ย เลยคำมีมาก แต่พอในปัจจุบันกาเซของวะฮาบียะห์นี่ ตามสื่อต่างๆมันมากห้าเขาว่าชิริกอ่าหมดไปเสียสิ่งหนึ่ง อ่าเม็ดไปแล้วพี่น้อง พอบุญโบชิอ่าบิดาโดลาละหาหมดไปแล้ว ตกลงหมดไม่เหลือเลยพี่น้องถ้าเป็นต้นไม้ก็ทำตาอ้วนโลนเลยเลย ใบก็ไม้แล้วกิ่งก็ตกตัดแล้วหมด ตกลงวันนี้พี่น้องนะเนี่ยผมตั้งใจว่า อ่าประเด็นนี้ต้องชี้แจงให้พี่น้องเราทั้งหลายได้เข้าใจว่า เป็นการกระทำที่มันถูกต้องอยู่แล้ว แล้วเราทำไปด้วยความมั่นใจพี่น้อง อ่าสู้ว่าชิริกก็สู้อย่าทำแต่แล้วแต่ชาเนี่ยเอานำซ้ำๆมานะอายัดในที่ว่าดีก็ไม่ความว่า อามานยึดถือปฏิบัติ แล้วทั้งหมดนั้นคือไปจบที่นั่นคือเป็นรูปแบบดุอาดุอาหนึ่งขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาให้ อ่าดังผลประโยชน์ของอัลกุรอานก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ย เอาหันคือในทางด้านที่ว่า เราขอสิ่งที่ดีๆทำเรื่องที่ดีๆ เอาอายะกุรอานมา เขียนลายนาม หรือว่า ป้องกันอ่าบางที่อายะกุรอานไหมเนอะ อ่าก็ป้องกันบ้านป้องกันรั้วเราว่าของคนเทเรกอันพี่น้อง อ่าโตกัดซีมุมมุมนั้นสุเราะห์นั้นมุมนี้อายะนี้มุมนูอายะนู นะล้วนแล้วแต่เป็นมานาฟิอุลกุรอาน ไม่ใช่สาเหตุไม่ใช่ไสยศาสตร์นั่นพี่น้อง แต่ว่าในทางกลับกันแนวทางของกลุ่มวะฮาบียะห์เรื่องเล่านี่เขาเมาเคียงเดียวพี่น้องอาหำเลนไสยศาสตร์ตัวครูนั้นอ่าเนี่ยเออแล้วที่เดินเวียนเรื่นอยู่ ป่าซ้ายกับกำนึงที่เดินเวียนเรื่นอยู่นะเห็นแล้วที่มันลิ้วอยู่ควางอยู่ ทั้งหมดนั้นเนี่ยฟาร์มเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เลยวันนี้พี่น้อง นะอยากจะอธิบายนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่า สิ่งที่ทุกครูสิ่งที่บรรดาอาลิมอุลามะแนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือที่เขากระทำมานี่มันถูกต้องแล้ว ไม่ได้ผิดที่ประการใดพี่น้อง อ่านะ ถ้าในทางที่ ตรงกันข้ามพี่น้อง เช่นคนนั้นชั่วคนนั้นเลวมันเบียดเบียนมันลักเป็ดลักไก่มันฆ่าพี่น้องมันทำลายสร้างความเดือดร้อนในสังคม คนเทเรกนี่ก็ไปหาตุครูเลยนะเฮ้ตุครูทำปือสักที่ล่ะ พี่น้องเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจไม่ความว่าคนคนนี้ย้ายก็จากตัวหันและย้ายมันอยู่ตรงนี้หมู่บ้านนี้นะให้บ้านมันร้างเสีย อ่าอ่าถ้าบ้านร้างละพี่น้องอ่าในการที่สร้างให้เกิดความหายนะ ก็มีอายะกุรอานลาว เช่นอัลัมตะรออิลัลลซีนะคอรจูมินดิยาริฮิมวะฮุมอูลูฟุลฮาซารอนเมาตฟะกอละละฮุมุลลอฮุมูตู อ่ะมูตูมูตูมูตู นี่ผมยกตัวอย่างเลยพี่น้องนะแต่ถ้าโบแต่อยู่ในสายนี่อยู่เลยแต่ฟังปนี้ก็เข้าใจเลยเลยอ่าเข้าใจเลย เลยกาบานคนนั้นร่าง อ่าหรือถึงขั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาชีวิตลบ แต่ไม่ใช่ว่างัวกินยากินเอาให้บ้านร่างนะเพราะว่าเป็ดกินเอาบ้านร่างวันนั้นไม่ใช่เลยพี่น้อง คือถึงขั้นกับว่าสร้างความเดือดร้อนตัวหน้าพื้นแผ่นดินเปื่อนก็เดือดร้อนลำบากนี่ ตัวครูเทเรกไหมเลยอ่านี่เขามี วิชาเล่านี้ทั้งหมด เป็นชีริกไหมไม่เป็นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวนี้ ดอ ผมขออธิบายปันนี้พี่น้อง อาในทัศนะของฟุกอฮะเลวนี่ ถือว่าฮารอสอนุญาตให้กระทำได้ นะ ในการเอาผลประโยชน์จากอายะอัลกุรอานก็ดีหรือในการ เอาอายะอัลกุรอานนี่แหละวิงวอนดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนคนนั้นนั้นจบชีวิตลงคนที่ชั่วคนที่ร้ายคนที่เลวหรือให้มันร้างเสีย อนุญาตให้กระทำได้เพราะว่าการทำลายคนชั่วคนเลวที่สร้างมุดรัตภัยยันอันตรายต่อเพื่อนมนุษย์นี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ได้ภาคผลบุญไม่บาปแต่อย่างใด เพราะเป็นการขจัด อะไรพี่น้องเขาเรียกความซอลิมออกจากบรรดามุสลิมิน แต่ตรงนี้ย้ำกับพี่น้องว่าไม่ใช่ว่าซกเซกซกเซกเลยก็หาไม่ใช่นั้นคือถึงขั้นกับว่าเดือดร้อนทั่วหน้าพื้นแผ่นดินจริง ถ้าถึงขั้นนี้พี่น้องถือว่าอนุญาต อ่า และการนำอายะกุรอานในรูปแบบดังกล่าวมาใช้นี้ ถือว่าไม่ใช่เป็นสาเหตุไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่อย่างใดพี่น้อง อ่าไม่ใช่เสียร่อนไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่ก็เรียกว่ามานาฟิอุลกุรอาน ผลประโยชน์จากอายะอัลกุรอาน อ่าเหมือนดังทาน อิหมัมรอมลีพี่น้องกล่าวในหนังสือ อ่าปัตตวาของเกนอปัตตวารอมลีเล่มที่สี่หน้าที่สามร้อยหกสิบห้า อ่านี่ผมอ่านให้ฟังสักอีก ซูอิลาอันมานาฟิอิลกุรอาน เขาได้ถามต่อทานอิหมัมรอมลีนี่เกี่ยวกับ อ่าหนังสือมานาเฟอัลกุรอานผลประโยชน์เกี่ยวกับอายะอัลกุรอานของใครลิลอิมามิลบา บากี นะของท่านอิหมัมอัลบากี แสดงว่าหนังสือนี้นี่เล็งถึงปฏิบัติผลประโยชน์คุณค่าของอายะอัลกุรอานเลยพี่น้อง อายะนี้ข้าวยาพนันนาทำพนันนาอายะนี้ถ้าหูกบก็ไม่ฟังว่าเป่าตรงนั้นทำตรงนี้ปะนี่แหละ อิซาอาคอซาชักซมมินฮาชัยอัน ก็ถามอิหมัมรอมลีว่าคนคนหนึ่งนี่ ไปเอามาอ่านี่สักเรื่องสักบทสักอายะสองอายะไม่ว่าแหละ จากหนังสือมานาเฟกุรอานนี้ เอามิมมานาฟิอิลกุรอานลิลบูนี อ่าหรือไม่ก็ไปเปิดตำรา ของท่านอิหมัมอัลบูนี อ่าอิหมัมบูนีคนนี้นี่พี่น้องโด่งดังเลยนะแค่เป็นทางอาลีตัสฮุบเดี๋ยวประวัติอินชาอัลลอฮ์คอยลาวกันในโอกาสหน้า แต่อิหมัมอัลบูนีคนนี้วะฮาบียะห์ปฏิเสธห้าว่าเป็นคนชิริกห้าว่าซูฟีจอมปลอมนะตำรานี้ใช้ไม่ได้ต้องเผาให้หมด นะ เอาลิสุฮรวัรดีนะหรือว่าหนังสือมานาเฟกุรอานนี่ของท่านอิหมัมนาสุวัรดี พอไปเล่แล้วได้อายะสองอายะพี่น้องเอามาวะอามิลาบิฮิลิครอบิดิยาดิซอลามา เอามาถึงอามานยึดถือปฏิบัติบางคนทำน้ำปลานะบางคนทำไส้ทรายวานเหลียวเต เพื่อต้องการไปทำลาย บ้านผักอาศัยของผู้ที่ซอลามะบรรดาผู้ที่เบียดเบียนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องมุสลิมิน ยุซูนะอิบาดัลลอฮิตะอาลาโบนี้นี่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือถ้ามันอยู่ตรงไหนเลยเพื่อนเดือดร้อนตรงนั้นนะเลยง่ายๆว่าปานนั้นเลยเนาะ อันนี้ก็ถามอิหมัมรอมลี แล้วเอาอายะกุรอานมาอามานพันนี้ยะซามูบิซาลิกอัมละบาปไม้แล้ววะอ่านี่ฮารัมบาปไม้นี่ คนทำแบบนี้ และวะฮันยุซัมมาซาลิกเซียรอนเอามานาฟิอัลกุรอานและการกระทำดังกล่าวเขาเรียกว่าไสยศาสตร์เสเหตุ หรือเขาจะเรียกว่ามานาเฟกุรอานล่ะคุณประโยชน์ของอายะอัลกุรอานล่ะ ฟะตะนัซซะฮะอันฮาซิฮิตตัสมียะ เอาฟาอายาบาอิมัมรอมลีพี่น้องตอบว่า บิอันนะฮูลายะซามูบิซาลิก เกว่าไม่บาปแต่อย่างใด อ่านี่ไม่บาปเกว่า นะ บัลยุซาบูอะลัยฮีอัสซาวาบันญาซีละมีน้ำซ้ำอิหมัมรอมลีว่าหานั้นและอัลลอฮฺตะอาลาให้ผลบุญตอบแทนกับคนนั้นซึ่งเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ อ่าได้บุญลาว <laughs> ได้บุญลาว ไม่ได้บุญพลือเลยถ้ามันอยู่ตรงไหนเหลือไม้นี่อ่าไม่ฟ้ามาเฟืองก็เดือดร้อนต่างๆเมือง ได้บุญลาวเกว่า ลิอันนะฮูซาอินฟีดับดัฟอิซุลมิฮิมอานิลมุสลิมีนวะฆอยริฮิม เพราะว่าเขาได้ช่วยเหลือยก ผลักออกมูดอรัตการซอลิมการเบียดเบียนพวกเขาเหล่านั้นที่เบียดเบียนต่อบรรดามุสลิมีนและไม่ใช่มุสลิมีน อ่าเวลาหลักกันแล้วนี่ไม่ใช่ว่าตาของคนมุสลิมีนแต่ละตัวเม็ดอะไรอ่าสร้างความเดือดร้อน ฟาฮุวาฟีมะนาดัฟอิซอลิมีนตกลงการกระทำดังกล่าวอิหมัมรอมลีว่า อยู่ในความหมายของคำว่ากจัด บรรดาคนที่เบียดเบียนซอลิม เพื่อนบรรดามนุษย์ทั้งหลาย อ่านี่ วัลลอฮุยะละมุลมุฟซิดามินัลมุสลิฮ์นะเกกะพาในซูเราะห์บะเกาะเราะห์สองร้อยยี่สิบอายะที่สองร้อยยี่สิบว่า อัลลอฮฺตะอาลารู้ดีผู้ที่สร้างความหายนะคือเคยผู้ที่อิสลามผู้ที่สร้างความดีบนหน้าพื้นแผ่นดินคือเคย และวัลลอฮุฟีเอานิลอับดีมาดามันอับดูฟีเอานิอาคีฮิ อิหม่ามรอมลีก็อ้างหะดีษอีกบทหนึ่งเลยก็คืออัลลอฮ์จะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวของพระองค์อยู่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เนาะ วะไลซาซาลิกาเซียรอนอ่านี่อิหม่ามรอมลีว่าเรื่องดังกล่าวเขาไม่เรียกว่าไสยศาสตร์สาเหตุพี่น้อง นะเขาไม่เรียก อ่าไอ้ไสยศาสตร์สาเหตุนู่นพี่น้องนู่นก็อย่าชายยินชายพี่ชายเชตันพี่สร้างนางรายอ่าไอ้นู่นเลย อ่านั่นคือสาเหตุ เนาะ ไกฟะวะกอดกอลาอะลัยฮิอับดุลุศอลาติวัสสลามวะมาอัดรอกะอันนะฮารุกยะอ่า จะเป็นสาเหตุได้เช่นไรอิหมัมรอมลีว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นสาเหตุไสยศาสตร์ขณะเดียวกันท่านนบีได้กล่าวในหะดีษตอนท้ายว่าวะมาอัดรอกะอันนะฮารุกยะอ่านี่ อะไรหรือที่ทำให้ท่านได้รู้ว่าอันนะฮะอันนั้นฟาติฮะนั้นมันเป็นรุกยะ เป็นดุอาไหวปัดเป่า เนาะก็คือ หะดีษบทนี้ท่านนบีพูดต่อท่านอบูซาอีดอัลคุดารียี นะที่เขาทำการปัดเป่าหัวหน้าเผาเผาหนึ่งซึ่งทุกสัตว์รายต่อยสัตว์รายกัดที่ว่านี่เลย นะอบูซาอีดอัลคุดารียีนี่ไปกันเป็นยามาอะต้องการที่จะ เข้าไปพักเรียมในหมู่บ้านของเผ่าเผ่าชนกลุ่มนั้น แต่โบนั้นไม่ให้พักนะตะลงไปอยู่นอกหมู่บ้าน อ่าก็เลยอยู่มากลางคืนกับหัวหน้าเผาอะไรไม่รู้อะไรมันเฉยมันคบมันกัด ตกลงโบ คนใน เผาของเขาก็หมดวิชาเลยไงวะนะอ่ามันเจ็บตีกลิ้งอยู่ อ่ะไปไปทำบนูเลยที่ก็มังซ้ำทำโยกทำยาเป็นวะ กาบูซาอีดเลยนะนี่เกว่าได้นั่นเลยแต่ว่าตาหายนั่นเปะสามสิบตัวเลย เอาเปะสามสิบอืม กาวนาเพราะว่าได้เออเอากันนั่นอ่าเกกาใจฟาติฮะเนี่ยแหละปัดเป่า อืม อ่าปัดเป่า ก็เลยหายจริง นะก็เลยกับสามสิบตัวนั้นก็จิกขึ้นมาเป็นฝูงแล้วทีนั้น นะว่างอีถึงมามาดีนาไว้ถึงมาข้างนบีโบนึงว่าไอ้แลกกินเรียบลังว่า โบนึงว่าเดี๋ยวก่อนตาเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยไม่รู้ว่ายัดกุรอานเราอามันได้พ้นเลยเราเอาขาจ้างนี่มันอีได้ไหม อ่าก็เตียงกันไปพลาง นะพอถึงไปข้างนบีก็ อ่านบีว่าวะดริบูลีซะบิซะมินอ่านี่กูซูฮาวะดริบูลีบิซะมินนบีว่าก็เอาเลยมันจำเปลือเลย นะแต่วันนั้นเลยอย่างไว้ชั้นบางทักส่วนเลยนบีว่านั่นแหละนั่นเลย เนาะในหนังสืออัตตอเดนาลิชาฮินจามิซอกีอาซอเฮนาทียี่สิบเจ็ดเออยูซูที่ยี่สิบเจ็ดนาทีสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนาะ การสรุปพี่น้องว่าการอามานด้วยอายะฮฺกุรอานเอามาทำนามเอามาป้องกันเอามาให้เกิดผลประโยชน์อะไรต่างๆทั้งหมดนะล้วนแล้วแต่ อนุญาตให้กระทำได้ไม่ใช่สาเหตุไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่อย่างใด อ๋อนี่จากหนังสือ กีตับปัตตวารมดีเล่มที่เสนาเทสามร้อยหกสิบห้านะพี่น้องไปเลยเพิ่มเติมได้ วัลลอฮุอา นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น